โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการรวบรวมดอกไม้เพื่อไปปลูกในสวนชำเพาะที่ตัวของเรานั้นจะสามารถปลูกได้หลังจากเราเสร็จ quest ตำราวรุณคาถาซึ่งเมื่อเสร็จ quest ในคลิปนี้นั้นตัวของเรานั้นก็จะได้ติ๊กถูกในบทที่ 2 ของตำราอรัญญกาซึ่งมันจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นก็ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าซึ่งก็สามารถเลือกดูช่วงตามที่ผม timestamp ไว้เลยจะปักให้ไว้ตรงคอมเมนต์อะนะซึ่งก่อนอื่นนั้นตัวของเราก็จะมาเริ่มเก็บดอกไม้กันดีกว่ามันจะมีทั้งหมด12ดอกอะนะ โดยในดอกไม้ดอกที่1นี้นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็จะเจอกับสวนซึ่งในส่วนนี้นั้นผมก็จะขออธิบายวิธีการเล่นก่อนตัวของเรานั้นจะต้องเดินตามหญ้าไปเรื่อยๆโดยไม่ซ้ำช่องเดิมซึ่งวิธีการนั้นก็สามารถเดินตามผมได้เลยซึ่งก็สามารถเดินตามผมได้ทุกอันเลยอะนะ ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราเก็บดอกไม้เสร็จมันก็จะมีกล่องปรากฏขึ้นมาพร้อมกับดอกไม้ตัวของเรานั้นก็จะเก็บดอกไม้ในกล่องแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยตำแหน่งที่2นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็เดินตามได้เหมือนเดิม โดยจุดต่อไปจุดที่3นะก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งมาก็เดินตามผมได้เหมือนเดิม ซึ่งจุดที่4นั้นก็จะอยู่ตรงนี้เลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามผมได้เลย โดยต่อไปจุดที่5นะก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งก็เดินตามผมได้เลย โดยต่อไปจุดที่ 6 นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็เดินตามได้เลยนะ โดยต่อไปจุดที่ 7 นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งก็เดินตามผมได้เลย โดยต่อไปในจุดที่ 8 นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามได้เลย โดยต่อไปจุดที่ 9 นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งก็เดินตามผมได้เลย โดยต่อไปก็คือจุดที่ 10 ก็จะอยู่ตรงนี้เลย มาถึงก็เดินตามเลย โดยต่อไปก็คือจุดที่ 11 จุดนี้เลย ซึ่งก็เดินตามมาเลย โดยต่อไปนั้นก็คือจุดที่ 12 จุดสุดท้าย ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามผมมาได้เหมือนเดิม
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นเก็บดอกไม้ครบทั้ง 12 อันเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับไปปลูกดอกไม้กัน ซึ่งวิธีการกลับไปปลูกดอกไม้นั้นให้ตัวของเราว้าไปตรงบริเวณหมู่บ้านวานารานะ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนโลกให้เป็นโลกแห่งความฝันซะก่อน ซึ่งโลกแห่งความฝันก็คือโลกที่มีเหล่าทูตอารานะ ซึ่งเมื่อว้ามาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมไปปลูกดอกไม้กันได้เลย ในส่วนนี้ผมเปลี่ยนโลกเป็นโลกแห่งความฝันแล้วนะ โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นปลูกดอกไม้ครบ 12 ดอกเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะต้องรอ 1 วันในชีวิตจริงเพื่อให้ดอกไม้โต ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีภารกิจให้ตัวของเราทำซึ่งก็จะมีอะไรก็ไปดูกันเลย โดยตัวของเราที่ต้องทำการวาร์ปไปตรงบริเวณถ้ำตรงนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถวาร์ปไปตรงนี้และเดินตามผมมาได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงถ้ำแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าในส่วนนี้นั้นจะมีแดนมรณะอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการชำระล้างแดนมรณะแห่งนี้ โดยหลังจากที่ตัวของเราจัดการกับแดนมรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีตัวของกลไกดอกบัวซ่อนอยู่ใต้รากไม้นี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องเล่นกลไกพินโบราณ เพื่อปลดล็อกกำแพงที่ซ่อนอยู่ โดยเมื่อตัวของถ้ำนั้นเปิดออกมา ตัวของเราก็จะเจอกับน้องวาซะ ซึ่งตัวของเราก็จะต้องเข้าไปคุยกับน้องเขากัน โดยตัวของน้องเขานั้นก็คือเด็กจากหมู่บ้านวิมาระที่ได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านมา เพราะว่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยกำลังของตนเอง ไม่อยากจะพึ่งพากำลังของพวกผู้ใหญ่ ซึ่งตัวของน้องเขานั้นก็มีความฝันว่าอยากจะหาสถานที่ปลอดภัย และปลูกตัวของดอก Sweet Flower เอาไว้ ในการพึ่งพาตัวเอง ก็จะประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องของวาซะ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ไม่มีอะไรต่อ ตัวของเรานั้นก็จะต้องรอวันต่อไปในชีวิตจริงเลย โดยหลังจากที่ตัวของเราข้ามวันต่อไปในชีวิตจริงแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับไปยังแปลงชำเพาะ เพื่อคุยกับตัวของอารานะที่เฝ้าแปลงนี้ไว้ เพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นการเสร็จในการปลูกสวนเฉพาะนี้ ซึ่งเมื่อตัวเราเสร็จและได้ความสำเร็จแล้ว มันก็จะยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ตัวของเรานั้นจะต้องทำตัวของเรานั้นก็จะต้องไปเปลี่ยนตัวของมิตินี้ให้กลับเป็นโลกจริงซะก่อน ซึ่งเมื่อตัวของเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับมายังสวนเฉพาะนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเห็นได้ว่ามี Sweet Flower ขึ้นเยอะแยะมากเลย ซึ่งหลังจากนั้นตัวของเราก็จะกลับไปหาน้องวาซะเพื่อชวนตัวของน้องเขาไปยังที่ที่มีดอก Sweet Flower ขึ้นมากมาย ก็เพราะว่าอยู่ในป่านี้มันอันตรายมากเกินไป ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องกลับมายังสวนชำเพาะ เพื่อพาตัวของน้องวาซะมาส่งยังบริเวณนี้ ซึ่งเพียงเท่านี้ตัวของเรานั้นก็จะเป็นอันเสร็จใน quest ตำราอรัญญกาในบทที่ 2 ซึ่งก็คือมันก็จะขึ้นติ๊กถูกนั่นเอง ซึ่งเพียงเท่านี้ตัวของน้องเขาก็ปลอดภัย ก็เพราะว่าที่นี่ก็คือหมู่บ้านของเราอารานะนั่นเอง มันก็ปลอดภัยกว่าอยู่ในป่านะ ก็จะเป็นการเสร็จไปในการตามหาดอกไม้มาปลูกในสวนชำเพาะ และการตามหาที่อยู่ที่ปลอดภัยให้ตัวของน้องวาซะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการได้รับติ๊กถูกในบทที่ 2 ของตำราอรัญญกาอีกด้วย ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับติ๊กถูกกันไปอะนะ ซึ่งสำหรับท้ายที่สุดนี้แล้วนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังกันมาจนจบ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป เป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า